สวัสดีครับ Channel เปิดใหม่ครับ กิตติครับกิตติครับ ชื่อว่าหลวงกิจ Channel ครับ บ้านหลังนี้นะครับ สวยมากครับ นะฮะหน้ากว้างสามเมตรลึกเจ็ดเมตรนะครับโดยเขาทำแบบ อ่าส่งมาริซ้อนนะครับซ้อนหน้าแล้วก็ซ้อนหลัง แล้วก็มีหลังคาหลบออกมาด้วยฮะยื่นออกมาสวยงามนะครับ หลังคามุงโดยกระเบื้องลอนคู่ นะครับ นะลอนคู่นะฮะโดยเฉพาะเสามีการกรุเสาเรียบร้อยเลยครับ เสาหน้าหก นะฮะ ใช้เสเสคานเนี่ยแบบ เกือบเกือบเต็มสองนิ้วเลยนะ มีหนึ่งระเบียงหนึ่งห้องนอน แล้วก็หนึ่งห้องน้ำตอบโจทย์ลูกค้าเลยครับ ปกติพื้นที่ขนาดนี้ก็ขายสามแสนกว่าบาทสามแสนสามบางคนสามแสนสามสามแสนห้าแต่พี่ประคองครับนี่ฮะนี่อยู่ตรงนี้นะ ขายถูกๆนะเพราะว่าพี่เขาเขาอยากขายเร่งด่วนอะขายแบบ เอากำไรน้อยๆนะให้พออยู่ได้นะครับ ก็ขายสองแสนเก้าหมื่นแต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าดูแล้วบอกว่าดูมาจากคุณกิตินะ แล้วมาต่อรองนะ อยู่อำเภอเสนานะ ก็ลดได้อีกหลายหมื่นนะครับสองแสนเก้าก็ผมอาจจะว่าลดโอ้โหหลายหมื่นคิดเอาเองใช้ความสามารถของลูกค้า แต่ไม่ใช่ต่อแบบพี่ประคองอยู่ไม่ได้นะ ไม้แพงเดี๋ยวนี้ไม้แพงโดยเฉพาะเสาเสคานรอดโอ้โหโดยเฉพาะพื้นนะท่านผู้ชม พี่ก็ใส่ ให้หน้า เขาเรียกว่าให้หน้านู่นเลยครับหน้าหน้าไม้แบบไม้ตะแบกเลยครับปูพื้นครับลายสวยข้างในเดี๋ยวเราไปดูเลยครับ นี่ฮะท่านผู้ชมบันไดทางขึ้นก็ขอตีกว้างเลยครับทำกว้างเลยหนึ่งเมตรห้าสิบนะฮะหนึ่งเมตรห้าสิบนะดูฮะใช้ได้เลยใช้ได้ฝีมือดีท้ายบ้านเนี่ยทำห้องน้ำท่านผู้ชมซ้อนหน้าซ้อนหลัง แล้วก็ ขวาบ้านตีแบบแนวนอนดูนะท่านผู้ชมอ่านี่ยังใช้ได้เลยนะความสูงประมาณเจ็ดสิบเซนนะครับบันไดความกว้างก็ประมาณหนึ่งเมตรห้าสิบนะครับนี่ขึ้นไปข้างบนบ้านนะครับขอโทษทีนะลายไม้สวยนะแต่ว่าฝุ่นมันจับนะไม่เป็นไรเพราะพี่ก็ทำเสร็จก็อยู่ติดถนนพอติดถนนลงสีได้แล้วธรรมดารถวิ่งตลอดฝุ่นจับแล้วพี่ก็ไม่มีราวว่างมาปัดกวาดแต่พี่ก็บอกผมแล้วว่าถ้าเกิดลูกค้าซื้อนะแล้วไปส่งที่บ้านลูกค้านะเดี๋ยวลงสีให้ใหม่เลยรับรองไม้ตะแบกลายสวยกิติรับประกันรีวิวบ้านมาเป็นร้อยร้อยหลังแล้วนะครับรับประกันได้เลยว่าอืมลายสวยนะครับประตูทางเข้าเป็นประตูบานสไลด์นะครับท่านผู้ชมสไลด์ซ้ายขวาเข้ามาข้างเข้าหาตรงกลางนะครับแต่ว่าทำได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยังอีก สิบเปอร์เซ็นต์ คือกระจกหน้าต่าง บานหน้าต่างก็ยังไม่ได้ใส่นะครับเนี่ยสไลด์เพื่อนๆดูนะฮะเป็นบานประตูสไลด์เด่นด้วยไม้ส่วนหนึ่งแล้วก็กระจกส่วนหนึ่งโอเคนะฮะนี่ฮะข้างล่างเป็นไม้ลูกฟักนะฮะข้างบนก็เป็นกระจกนะครับนี่ห้องนอนครับพอเปิดมาถึงก็ระเบียงสองเมตรแล้วครับห้องน้ำหนึ่งเมตรห้าสิบแล้วห้องนอนก็เหลือสามเมตรห้าสิบนะครับท่านผู้ชมนะสามเมตรห้าสิบคูณสามเมตรไม้ตะแบกสวยงามครับท่านผู้ชมฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็มีบานหน้าต่างอยู่ ช่องละสองบานนะครับ แล้วก็สายไฟนี่ก็พี่ก็ห้อยไว้เรียบร้อยแล้วครับปลั๊กไฟก็ตรงห้องน้ำก็ใส่ไว้แล้ว ลูกค้าก็ไปนิดๆหน่อยๆนะไปทำนิดๆหน่อยๆสายไฟเดินไว้เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมฝ้าเพดานเทเป็นรูปทรงแปดเหลี่ยมฮะตรงกลางเขาทำเป็นตาข่ายใยแมงมุมสวยครับท่านผู้ชม ความลึกของหลุมนี่อยู่ที่ประมาณ สิบสองถึงสิบห้า เซนนะครับ หลุมแปดเหลี่ยมนะครับ ข้างหลังหลังบ้านก็เดี๋ยวก็ใส่บานประตูให้ก็จะมีห้องน้ำด้วยหนึ่งห้องน้ำครับขนาดหน้ากว้างสามเมตร ลึกเมตรห้าสิบตอนนี้พี่ก็ปูด้วยสมาร์ทบอร์ดไปแล้วนะ ตัดใส่สมาร์ทบอร์ดไปแล้วนะครับ แล้วก็มีช่องระบายอากาศอยู่หนึ่งช่องด้วยก็น่าจะเป็นพวกบานกระทุ้งหรือไม่ก็บานเกล็ดอะไรสักอย่างนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวคุยละเอียดคุยละเอียดนอกนอกรอบกับพี่ประคองนะครับ คนไหนมาซื้อบ้านนะครับ อยู่ในอำเภอเสนานะครับ หลังนี้ถือว่าเอาไปทำอะไรครับ เอาไปวางหัวไร่ปลายนา เอาไปทำรีสอร์ทเอาไปจัดสวน เอาไปที่อยู่อาศัยก็ได้ครับท่านผู้ชม เพราะกว้างถึงสามเมตร ลึกเจ็ดเมตรหนึ่งระเบียงหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำตอบโจทย์ลูกค้า หรือว่าเป็นอ่าเขาเรียกว่าทำเป็นอ่าอ่ารีสอร์ทก็ได้นะท่านผู้ชมอ่ะมาดูความสวยงามของบ้านอีกครั้งนะครับ พี่ก็ทำสวยนะเขาไม่ได้ทำแบบว่าอ่ายื่นหน้ายื่นหลังอย่างเดียวไม่พอเขายังใส่สันตะเข้นะเพื่อนๆดูนะ แล้วก็หลบมาข้างๆอีก หยดน้ำให้ล้อมรอบเลยครับ โอเคนะฮะบ้านหลังนี้นะฮะสองแสนเก้าหมื่นบาทดูมาจากกิตตินะครับลดได้หลายหมื่นอ่าเดี๋ยวเบอร์โทรศัพท์พี่ประคองอยู่ใต้คลิปราคาด้วยนะครับ และต่อรองกันเองนะครับนะฮะส่งฟรีสองร้อยกิโลไปถึงนครสวรรค์รอบๆหลายจังหวัดตรงเนี้ยสองร้อยกิโลส่งถึงเลยครับ อันนี้ลาก่อนครับ สวัสดีครับ